สวัสดีครับ ผมเซลแฮกนะครับ จาก MITSU BEST AUTO RANGSIT นครนายกคลองสองนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอตัวโปรโมชั่นนะครับ ของเจ้าตัว Xpander HEV Cross นะครับ Model Year สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Xpander Cross HEV เนี่ย มันมีฟังก์ชันหรืออะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราตามกันมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับ ตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ Advanced Dynamic Shield นะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับผม แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ รวมถึงหน้าจอทัชสกรีน เก้า นิ้วนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผม พร้อมอตัวเกียร์แบบใหม่นะครับของ Mitsubishi Xpander ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ Electric Shift นะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมี Parking Brake แล้วก็ Auto Hold ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เวลาเราขับขี่เราสามารถปรับโหมดได้ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะครับ ในการเลือก Drive Mode นะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องโดยสารแถวสองนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เวลาเดินทางเป็นครอบครัวนะครับ รองรับ คนได้ เจ็ด คนสบายๆเลยนะครับ รวมถึง เรามีแอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แถวสอง เรามีแอร์ให้กับ คนที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเย็นสบายนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถบรรทุกของใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับว่า เราสามารถพับเบาะในแถวสามนะครับ เพื่อใส่ของตรงนี้นะครับ ได้อย่างแบบเยอะมากเลยนะครับ เวลาเราเดินทางไกลใส่ของอะไรเงี้ย เราสามารถพับเบาะแถวสามแล้วก็เอาของมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะมีโปรโมชั่น ของเจ้าตัว Xpander เนี่ย มานำเสนออะไรให้กับลูกค้านะครับ โปรโมชั่นออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือนะครับ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับ พร้อมกับ Extra Care หรือเขาเรียกว่า ห้า ปีดูแลดีถึงใจนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ย ฟรีในตลอด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ รวมถึงนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็ได้ไปเลย รวมถึงเรามีชุดแต่งรอบคันให้ด้วยนะครับ เรามีชุดแต่งรอบคันให้ด้วย พิเศษนะครับ ถ้าเรา จองรถกับผมนะ ผมจะแถมเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ให้อะครับ ให้กับลูกค้าไปเลย ราคา เก้าแส นหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาที่ผมนะครับ แฮ็กนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง แปด ห้า แปด แปด หรือจะนัดเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นที่มานำเสนอลูกค้าเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนหน้านะครับ เราจะมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ